สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวบกท่านนะครับ คอลาเมกี้ บอกเรานะครับว่า ถ้าคุณอยากจะสำเร็จนะครับ จงเชื่อว่าคุณทำได้ จากนั้น ติดตามครับ ติดตามเรียนรู้จากคนที่คุณอยากจะเป็นเหมือน แล้วก็เรียนรู้ตลาดอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่เทรดไปวันๆนะครับ นี่เป็นคำพูดที่ผมเอามาจาก Twitter นะ คอลาเมกี้ motivation anyone can do this นะฮะ คอลาเมกี้บอกนะว่าเขาเองอะ ถ้าเขาสามารถสำเร็จจากการเทรดได้นะ ปั้นพอร์ตเนี่ยนะ ปีละ 200% ค่าเฉลี่ย เนี่ย เขาเฉลี่ยเนี่ยนะเขามีผลงานผลตอบแทน 200% ต่อปี โดยเฉลี่ยนะในรอบเวลา 7 ปีที่ผ่านมานะ โอ้โห ปั้นพอร์ตปีละ 200% ติดต่อกัน 7 ปีฮะ เขาบอกว่าเนี่ย performance แบบนี้ ทุกคนทำได้นะ ผมสัญญาเลยว่าทุกคนทำได้แต่นะฮะแต่นะ คุณต้องยอมทุ่มเทแล้วก็เรียนรู้จากทุกโอกาสเพราะนี่สำคัญนะครับ คือ เชื่อว่าตัวเองทำได้ผมว่าทุกคนสามารถทำได้แหละเพราะเป็นความเชื่อไงเป็นแค่ความคิดอ่ะ เป็นแค่ความคิดซึ่งวันวันหนึ่งอ่ะคุณคิดเป็นหมื่นเรื่องครับ ดังนั้นเนี่ยความเชื่อว่าทำได้เป็นสิ่งที่ง่ายมาก สิ่งที่สำคัญกว่าเนี่ย การทุ่มเทครับ และเรียนรู้จากทุกโอกาส ตรงนี้สำคัญนะครับ ก็มีล่าสุดก็มีคนมา inbox ถามผมเนี่ยเกี่ยวกับเนี่ยนี่แหละ ต้องการแบบความมั่นใจ ต้องการกำลังใจจากผมว่าบอกว่าคุณทำได้นะแต่ว่า ไปไปมาแล้วไอ้ความเชื่อว่า ฉันทำได้เนี่ยคุณทำได้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ความเชื่อไง อย่างไว้คือความเชื่อของเราอ่ะมีเป็นหมื่นหมื่นเรื่องในแต่ละวันอ่ะมันไม่สำคัญหรอก สิ่งที่สำคัญกว่าเนี่ย ตัวคุณเองไง คุณจะยอมทุ่มเทหรือเปล่า คุณจะพร้อมเรียนรู้ทุกโอกาสหรือเปล่า เพราะว่าการเทรดแท้จริงครับการเทรดที่ทำเงินอย่างสม่ำเสมอ ยั่งยืน มหาศาล ระดับ 100% ต่อปีนั้นน่ะ ไม่ใช่เรื่องของความเก่งแต่เกิดนะครับแต่มาจากการเรียนรู้ และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอครับ คลาเมกี้เองครับนะฮะ2 ปีแรกเขาบอกว่านะเขา ขาดทุนทุกวันฮะเทรดขาดทุนทุกวันแต่เขาก็ ยังคงลุกขึ้นมาเทรดสู้ต่อสู้ต่อสู้ต่อ 2 ปีแรกเนี่ยเละเทะ แต่หลังจากนั้นเมื่อทุกอย่างลงตัวนะ เขาก็ปั้นพอร์ตโต 100% อย่างสม่ำเสมอ โดยเฉลี่ยนะครับ 200% ต่อปีนะ <laughs> เก่งขนาดไหนวะเนี่ย ซึ่ง เราฟังเลยนะอู้ 200% ต่อปีเนี่ย โคตรยากเลย แต่คอลาเม่บอกว่าคุณทำได้คุณทำได้ทุกคนทำได้แหละ แค่คุณต้องยอมทุ่มเท ต้องเรียนรู้จากทุกโอกาสนะครับ เคล็ดลับที่เขาแชร์คือครับ เลิกติดตามข่าวมั่วครับ เลิกฟังทุกข่าวทุกคนโลกออนไลน์ครับนะฮะ พูดง่ายๆแล้วกันนะยกอย่างง่ายถ้าคุณเลือกแล้ว คุณจะเป็นนักสวิงเทรดระยะสั้น คุณก็ไม่ควรที่จะไปตามนักลงทุนระยะยาว คุณก็ไม่ควรที่จะไปตามคนที่ ดูพื้นฐานแล้วก็ซื้อถัวเฉลี่ยขาลง คุณต้องเลือกคนที่มัน เป็นนักเทรดสไตล์เดียวคุณ และเขาสำเร็จนะครับเนี่ยผมเองเนี่ยผมตามพี่มาร์ค มิเนวินี่ผมตามนักเทรดสายโมเมนตัม ผมตามนักเทรดที่เขาแชร์ setup ที่มันตรงกับสไตล์ผมแล้วก็ เป็นแบบที่ผม ใช้เป็นประจำนี่ครับ ต้องเลือกนะ ไม่ควรฟังทุกอย่างไม่ควรตามทุกคนฮะ คุณต้อง ตามคนที่เขาสำเร็จจริง คนที่มีผลงานพิสูจน์ว่า ทำได้จริงแล้วก็มีหลักการครับ ศึกษาและทบทวน จากเขา ทุกวันครับ เรียนรู้จากเขาครับ แล้วก็ศึกษาทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตครับเพราะว่าตลาดมักจะเล่นมุกเดิมๆซ้ำๆ pattern เดิมวงจรเดิมครับ คลาเมกี้ใช้เพียงแค่2กลยุทธ์หลักนะครับ Breakout ครับ แล้วก็ Mean Reversion ครับ ใช้แค่2กลยุทธ์นะครับเพราะว่าเขารู้ว่าตลาดเนี่ย จะเล่นมุกเดิมๆซ้ำๆ pattern เดิมๆจะกลับมา กลับมาและกลับมาครับดังนั้นถ้าคุณมีหน้าเทรดที่ใช่เขาเรียกว่าท่าไม้ตายแล้วกันนะ ท่าไม้ตายท่าสองท่าเนี่ย ใช้มันแค่นั้นพอครับแล้วก็ ที่สำคัญเน้นย้ำนะครับเลือกติดตามนะฮะข่าวสารข้อมูล บนโลกออนไลน์นะโซเชียลมีเดียติดตามเฉพาะคนที่มีแนวคิดสอดคล้องกับคุณ คนที่ให้ข้อมูลที่ให้คุณได้เปรียบ ให้ข้อมูลที่ช่วยส่งเสริมคุณให้ เป็นผู้ชนะเท่านั้นฮะ อย่าไปตาม ข่าวสารหรือบุคคลที่อยู่นอกเหนือจากสไตล์คุณ อย่า อยู่กับ noise มากเกินไปครับอะไรก็ตามนะ ที่มันไม่ใช่เลนของคุณอะไรก็ตามนะที่มันไม่ใช่สไตล์ความถนัดของคุณนั้น มันเป็น noise นะครับ เลือกสิ่งที่ work สุด อยู่กับสิ่งที่ work ที่สุดนะครับโดยเฉพาะติดตามและเรียนรู้จากคนที่เก่งที่สุด ในสไตล์นั้นครับอย่างผมเองนะพี่มาร์ค มาเนลนี่ชัดเจน Market Wizard คนที่เป็นแชมป์ US Investing Championship คนที่ปั้นพอร์ตตัว 100% ด้วยการ swing trade ด้วยการเทรดโมเมนตัมผมจะตามมันเนี่ยเพราะว่าอะไรเนี่ย ผมมาสายแล้ว และผมรู้ว่าใครเก่งที่สุดในสายเนี่ย ตามพวกนั้นครับเรียนรู้จากเขาอ่ะทำไมเขาจึงคัดหุ้นแบบนี้ ทำไมเขาถึงเลือกซื้อตัวเนี้ย จุดซื้อเขาตรงไหนขายตรงไหนเรียนรู้จากเขา อาจจะไม่จำเป็นต้องลอกแบบซื้อตรงนี้ขายตรงนั้นเหมือนเขาแต่ เราสามารถเรียนรู้เอามา adapt ได้ครับอย่างที่ผมตามนะ คนที่ผมตามบางคนเขาก็ซื้อถือยาวๆเลย run trend ไป แต่ผมเอง ผมไม่ใช่อย่างนั้นผมสวิงระยะสั้น ก็ต้องเรียนรู้วิธีการเรียนรู้หุ้นจากเขาแล้วก็เอามา adapt เลือกที่จะ ระบุจุดซื้อจุดขายเอง ถึงแม้จะไม่ได้กำไรก้อนโตเหมือนเขาแต่ ผมก็ได้กำไรพอเพียงตามสไตล์ที่ผมใช้อยู่ นี่ครับนี่เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้อง พัฒนาตัวเองนะถ้าคุณอยากจะปั้นพอร์ตตัว 100% นะต้องเลือกครับ เลือกต้นแบบ ที่มัน ตรงกับคุณฮะต้นแบบในสไตล์ที่คุณต้องการอยากจะเป็นเหมือนฮะเลือกไป เรียนรู้จากเขา แล้วก็ พยายามศึกษาทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตครับ History repeat itself ครับ ตลาดมักจะเล่นมุกเดิมๆซ้ำๆกลับมาใช้เป็นประจำ เปลี่ยนแค่ชื่อหุ้นครับแต่กราฟนั้นจะมีความคล้ายกันอยู่ตลอดครับ ที่สำคัญครับ คุณยังเป็นมือใหม่นะครับคอลัมน์พี่บอกว่า คุณยังเป็นต้อง try out and error นะ ลองเพื่อดูว่าอะไร work และไม่ work ครับ เก็บสิ่งที่ work ไว้ สิ่งที่ไม่ work ทิ้งไปครับอย่าเสียดายครับ อะไรที่ work นั้นใช้ต่อแล้วก็ขยายมันให้ ใหญ่ขึ้นให้มี ประสิทธิภาพสูงขึ้นครับ เมื่อเริ่มได้กำไรต้องรู้จักเพิ่มเงินลงทุนอย่างมีวินัยครับ นี่แหละทำให้เขามีผลงาน ปั้นพอร์ต 7 ปีที่ผ่านมาโดยเฉลี่ยนะ ปีละ 200% ครับ ฟังดูเหมือนเวอร์ใช่ไหมแต่ เขาบอกเลยว่า ถ้าเขาทำได้นะ คุณก็ทำได้เหมือนกันครับ มันเป็นไปได้จริงครับจงเชื่อว่าคุณทำได้แล้วก็ติดตามเรียนรู้วิธีการแนวทางจากคนที่ทำได้จริงครับ เชื่อครับ เชื่อว่าคุณทำได้ครับ สิ่งที่คุณต้องมีนะครับความเชื่อว่าคุณทำได้ครับต้นแบบที่ดีครับ เลือกตามคนที่คุณอยากเป็นครับไม่ใช่คนที่แชร์อะไรอิเล็กขานะครับ ศึกษาครับเรียนรู้ตลาดอย่างจริงจังไม่ใช่แค่เทรดเป็นวันครับก็เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ